สวัสดีครับอยู่ครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้ก็พี่ฟิล์มมาแล้วครับ นอนด้วยกันใหญ่เลยครับ สุพรรษาดีใจมากครับผม พี่ฟิล์มก็ เพิ่งมานะครับ ก็มาเล่นกับสุพรรษาเลยนะครับ เพราะว่าคิดถึงสุพรรษามากครับโอ้ สุพรรษาก็คิดถึงกันนะครับ ดูครับ กอดกันใหญ่ครับ <coughs> น้ำก็ไม่ไหลนะครับผมน้ำนะ แต่ หวานแล้ว มีปัญหาเยอะมากนะครับ ทั้งน้ำทั้งไฟเลยช่วงนี้ ดูครับพี่ฟิล์มอยู่ใต้ท้องเลยนะครับ
ดูเจียชิดช้ำเลยเนาะ ดูไอ้เจียชิดช้ำเลยเนาะ
ดูครับโอ้โห สุพรรษาครอบไปเลยนะครับ ไม่ใครเข้าใกล้นะครับ ดูครับ โอ้หญ้าลอย โอ้ ครอบพี่ฟิล์มไว้เลยครับ เราไป ดูตอนเดินหน่อยนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผม ฟิล์มพาออกเดิน ช่วงกลางวันเลยนะครับเพราะว่าสุพรรษาก็ พี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับก็ เดินบ้างไม่ได้เดินบ้างครับฟิล์มก็เลย พามาเดินเลยครับตอนนี้ ไปครับ ไปแล้ว เอ้ยพี่ฟิล์มไปนั่นไป ฟิล์มไปแล้ว สงสัยคิดถึงพี่ฟิล์มมากนะครับ วิ่งตามเลยนะครับ ทางนู้น สาวเบาๆหน่อยแล้วเดินไม่ทัน เดินเร็วมากนะครับ เพราะว่าถ่ายข้างในก็ไม่ได้ย้อนแสง ไม่ถ้าถ่ายทางหลังก็ไม่ได้ย้อนแสง มาครับ เดินใกล้ๆนะครับวันนี้ โอ้โหสาเป็นไร <laughs> เอา มาเลยครับมาเลยครับ ได้ <laughs> เดี๋ยวพระเสกนะครับผม ตกมันหนักมากนะครับพระเสกตอนนี้ วันนี้ต้นไม้ของตาด้วยฟิล์ม ตกมันหนักมากครับ ขมับนี่ เปียกหมดเลย มองมาแล้ว ไปเดินกลับดีกว่า กลับไปทางนี้เลยก็ได้ กลับไปทางเข้าซอยบ้านลุงเรียนได้ปะ เพราะว่าเข้าซอย ทางบ้านคุณตานี่จะอันตรายหน่อยนะครับ กลัวพ่อพันธุ์เสกดูดใส่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างกลัวสุพรรษาวิ่งเข้าไปเล่นด้วยครับ
สามาสา
โอ้ ทำไมวิ่งแรงอย่างสุพรรษา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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  วิ่งเร็วมากเลย สุพรรษาทำไมวิ่งแรงจังเนี่ยวันนี้ ไปครับไปครับ โอ้ดูครับ วิ่งแรงมากครับวันนี้ เฟรม เฟรม รอก่อน นี่ครับผมพายทองคำนะครับ ยืนมองสุพรรษานะครับผม ทางโรงเรียนนะครับ ลายทองคำ ทางโรงเรียนก็กำลังฝึกขี่ได้ หลายวันแล้วนะครับผม
สายมีอะไรกันหลงนะ อะไรกันครับ โอ้เดี๋ยวพี่กินหมด
<laughs> ไม่จับ
เดี๋ยวกินให้พ่อจับเลย
สาสามา
นี่ครับทั้ง เล่นกับต้นอ้อนะ พี่ต้นอ้อคิดถึงแล้วอยากเล่นด้วยแล้ว เจอกันทุกวันนะครับผมแต่ว่าต้นอ้อนี่ แบบ รักสุพรรษามากนะครับ ติดกันนะครับต้นอ้อกับสุพรรษาติดกัน อ้อ นะครับ
ให้พ่อเล่นเลย
เห็นสุพรรษาไม่ได้นะครับเห็นแล้ว หันก้นให้เลยนะครับอยากเล่นด้วยนะครับ ไปสายเลยกับพี่อ้อเลยแล้ว เอาสับปะรดมาให้หรือเปล่า อยากน้อยก็อยากเล่นด้วย
โอ้
ดูครับจกใหญ่เลยล้วงล้วงล้วง
โอ้โห
จุบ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 
หาเพื่อนเล่นเลยบ่ ฮะ หาเพื่อนเล่นเลยบ่ หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนเล่นเอา
กอดกอด
ปากห้อย อยากกอดด้วยไม่อยากกอด
โอ้โหดูยังน้อยกอดคุณพ่อไว้ครับ
กอดด้วยเอา
รักมากครับเด็กน้อย กอดคุณพ่อไว้เลยครับ
กอดด้วยอยากกอดทีมก่อนทีมเอาทีมก่อนเด้อ จุ๊บทีมก่อน เอาจุ๊บดี
จุ๊บนะจุ๊บนะเสีย
จุ๊บทีมก่อนเด้อ
จุ๊บ
คิดถึงแรงเอาจุ๊บแก้มเหรอ จุ๊บแก้มก่อน
จุ๊บนะจุ๊บนะเนาะ อยากเล่นกับสวนสา
อ้าวภาษายังไหม
สวนสาไม่ให้
ยังกันยังกันเนี่ย
เย้ ยัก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 
รักมากครับผม
ยังกัน ยัง
โอ้ดูครับจะแย่งสับปะรดจากปากสุพรรษายังไงนี่ สุพรรษาได้สับปะรดมากินครับอย่างน้อยจะแย่งจากปากเลยครับผม แย่งไงมันอยู่ในปากเขาแล้วน่ะ
ไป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 
ไปไปไปชุลมุนชุลมุน ทางลมครับตอนนี้ อ๋อเอ้ย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ไอ้งานมันจะเพิ่มขึ้นไง งาน